อบคุณทุกๆดวงตานะฝากดวงใจนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆดวงใจนะครับพี่พี่ประนุชหงส์คำนะครับผมพี่นาทีก็ขำใหญ่เลยขำไปเลยร้อยฟองใช่ไหมร้อยฟองอืมร้อยฟองอยากได้หนึ่งร้อยดวงหนึ่งร้อยดวงดาวทำยังไงเนาะให้ส่งก็สวัสดีกับกับคุณดวงกมลใช่ไหมครับคุณดวงกมลผมยังไม่เห็นคอมเมนต์นะสวัสดีนะครับสวัสดีคุณดวงกมลด้วยนะสวัสดีนะครับผมยังไม่เห็นคอมเมนต์ขออภัยด้วยนะครับผมนะแล้วก็ ข้ามคอมเมนต์ใครขออภัยด้วยนะพี่ปานมันทุ่งสวัสดีทักทายแม่อ้อมด้วยนะครับผมสวัสดีครับทำไมคอมเมนต์บอกว่าแจ้งอีกสิบห้ารายการแต่เขาไม่เลื่อนให้ผมแล้วครับเนี่ย ปานบ้านทุ่งด้วยนะคุณยายเจอกันใหม่บ๊ายบายจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณคุณยายนะนะครับผมขอบคุณนะครับทำความสะอาดบ้านนะคุณยายไม่ได้อยู่บ้านประมาณสองสัปดาห์นะสองสัปดาห์น่าจะมีฝุ่นนะคุณยายนะขอบคุณนะครับแม่ครับเนี่ยเลื่อนไม่ได้แล้วเลื่อนไม่ได้แล้วนะครับผมพี่ปานบ้านทุ่งก็อ๋อคอมเมนต์สุดแล้วเลื่อนไม่ได้คอมเมนต์สุดแล้วเลื่อนไม่ได้เราจะคงกลางคืนเนี่ยเมื่อคืนนะหลับแบบไม่รู้ตัวเลยนะผมไม่ชาร์จโทรศัพท์ไปเลยเมื่อคืนหลับตอนไหนไม่รู้ไม่รู้ตัวด้วยนะครับผมกำลังแชทคุยกับกับกับเพื่อนอยู่นะ ก็แชทซ้ำอยู่แล้วทักทายนะพี่เอ่อทักทายนะคุณอภิญญาทักทายคุณเชอรี่ด้วยนะพี่นันนี่ก็สวัสดียามเย็นค่ะทักทายคุณอภิญญานะครับผมพี่ทวินบอกว่าพี่กับคุณพลพลเนาะขอตัวนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณอภิญญาด้วยนะผมนะทำขนมน่าทานมากเนาะคุณอภิญญาขอบคุณมากๆครับแต่คุณอภิญญาน่าจะผมไปบ้านแม่โบยังเนาะน่าจะยังยังไม่ไปเนาะนะครับผมพอดีผมเอ่อไล่ตอบคอมเมนต์สามวันที่แล้วหรือเปล่าเนาะนะครับผมสวัสดีทักทายนะครับผมบ้านน้องหนาวคักเดอร์ใช่ไหมเออคุณไม่อ้อมด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่กำลังเข้ามารับชมใหม่ๆด้วยนะครับผมนะเสียงน้องสองสอง นะครับขอบคุณครับแม่อ้อมทักทายกับพี่นันทินีด้วยครับผมสวัสดีนะครับคุณ พี่ จันยดาใช่ไหมพี่จันยดา พิมพ์ทักทายกับพี่ศรีนวลนะครับผมแล้วก็น้องรัฐทักรอฟังนิทานก่อนนอนเนาะอ๋อก่อนนอนเนาะนะทักทายกับ พี่ศรีนวลพุ่มคอมเมนต์ทานอ่านเก่งมากพี่ประพี่ประภารัตน์สวัสดีทักทายสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ประสงค์ด้วยนะสวัสดีคุณพลพลนะครับผมสวัสดีทักทายค่ะคุณพลพลขอบคุณคุณพลพลนะครับผมนะยินดีต้อนรับไปฟังเพลงครับผมนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะช่วงนี้ก็เดินตามวัวเดินตามวัว เดินตามวัวเดินตามวัวทั้งวันนะช่วงนี้นะสวัสดีปีใหม่แวะมาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่วรวรดานิยมวงศ์ด้วยยินดีต้อนรับนะครับผมขอบคุณนะครับเป็นยังไงบ้างนอกข้าวได้เกี่ยวยังนอกนะครับผมนะใกล้หรือยังนอนปังๆหรือเปล่า <laughs> แล้วสวัสดีครับแม่บัวสวัสดีพี่ศรีนวลด้วยนะสวัสดีนะครับพี่นันนี่ก็สวัสดีคุณต้นอ้อด้วยแล้วก็พี่นิด้วยนะครับแล้วก็พี่ประสงค์สวัสดีพี่วันนะบ้านสวนจันทีนะครับผมนะแม่อ้อมทักทายจ้าทักทายพี่วันบ้านสวนจันทีนะครับสวนนะบรรยากาศในสวนนะถ้ายินเสียงบรรยากาศในสวนนะ จากบุรีรัมย์นะเป็นส่วนหนึ่งของบุรีรัมย์สถานที่หนึ่ง <laughs> งงนะงงพูดไปก็จะงงไปนะสวัสดีค่ะเจ้าของห้องค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณรัตใช่ไหมครับคุณรัตสรันสระสระสระ แซวๆคุณยายนะผมเห็นรอบนี้คุณยายอยู่กรุงเทพยังไงผมก็เลยรถติดหรือเปล่าเนาะรถติดหรือเปล่าทันรถหรือเปล่าทันรถรถทันเครื่องหรือเปล่านะคุณยายความสวัสดีครับสวัสดีพี่ศรีนวลพุ่มคำสวัสดีครับสวัสดีน้องรัชพงศ์นี่เรียกตัวเองว่าน้องด้วยนะสวัสดีครับอ่านตามคอมเมนต์เนาะสวัสดีพี่ศรีนวลพุ่มคำนิดนึงเนาะสวัสดีทักทายด้วยนะครับผมนะคุณรัตนะคุณรัตบอกน้องรัตน้องรัตคุณรัตบอกว่าแทนตัวเองว่าน้องเนาะ คุณคุณน้องน้องรัตบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ศรีหาคดุลด้วยนะแม่โบสวัสดีกับคุณ ขอบคุณนะครับขอบคุณขออนุญาตด้วยนะขออนุญาตด้วยนะเสียงธรรมชาติเสียงธรรมชาติด้วยนะพี่นันนี่สวัสดีพี่ลอยวัดใสด้วยนะครับผมเมื่อไหร่จะกินหมดครับอ๋อไปไหว้ใช่ไหมที่บอกอ๋อโอเคโอเคผมจะเข้าใจละเข้าใจละไปไหว้ครับน่าจะต้องไปไหว้อีกรอบหนึ่งนะ <laughs> แม่โบสมภารบุญมาเรืองนะครับผมแม่โบบอกว่าแม่โบว่าอะไรนอกไปไหนเนาะวันนี้ช่างนนท์ แกจอบทำคลิปด้วย จอบทำคลิปแบบอืมเป็นไปได้นะเป็นไปได้นะ <coughs> ขออภัยขออภัย หลายครั้งแล้วนะหลายครั้งแล้วแค่คิดนะแค่คิดทวินบอกสวัสดีครับสวัสดีกับพี่จันยาด้วยครับผมพี่พรนิพาก็สวัสดีกับพี่ทวินนะครับผมน้องมาเจิดบอกสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พรนิพาครับผมแม่โบสวัสดีพี่พรอยู่จะแซวคุณยายอยู่นะแซวคุณยายอยู่ขยันมากนะคุณยายไปอยู่โน่นก็ทำความสะอาดให้ลูกด้วยนะหน้าบ้านล้างหน้าบ้านให้ลูกด้วยขยันมากคุณต้นอ้อสวัสดีทักทายคุณยินดีมากๆยินดีครับคุณต้นคุณต้นอ้อบอกสวัสดีทักทายพี่ปัดด้วยนะน้องรัฐบอกว่าสวัสดีกับน้องมันเจิดด้วยครับผมแม่โบสวัสดีค่ะสวัสดีน้องมันเจิดแล้วน้องมันเจิดบ้านเจิดจ้าครับผมนะครับหายไปไหนแล้วคอมเมนต์ผมเลื่อนแล้วก็ยังมาที่เดิมนะพี่จันยาสวัสดีพี่ทวินด้วยนะพี่ทวินทักทายแม่โบนะครับผมพี่พรนิพาบัณฑิตบัณฑิตกุลเนาะ พี่นวรัตน์สวัสดีค่ะสวัสดีกับน้องพัชชาด้วยครับพี่ประภารัตน์จำนงศิลป์ยาพาคนหลายบ้านบอกสวัสดีค่ะคุณรัชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีพี่ประภารัตน์ด้วยนะครับผมนะสวัสดีดวงที่ยี่สิบเอ็ดขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆดวงใจนะยี่สิบสองดวงใจแล้วขอบคุณมากๆครับพี่ทองปอสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ประภารัตน์คนสวยด้วยครับผมพี่นว <laughs> ขอบคุณคุณต้นอ้อนะคุณต้นอ้อคนสะอาดก็อาบสองขันพอนะ <laughs> ผมอาบน้ำเปลืองมากผมอาบน้ำเปลืองมากผมอาบใจคุณต้นอ้อนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับคุณอภิญญาบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีแม่โบด้วยครับผมแล้วก็ ทักทายใครนอทักทายใครนะครับผมนะคอมเมนต์ไม่ขึ้นอีกแล้วสวัสดีกับพี่สมใจคุณตระกูลแม่อ้อสวัสดีคุณยายสุธาโบสีนะคุณยายขอตัวแล้วขอตัวนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่พันด้วยสวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะยังสวัสดีปีใหม่ก็ได้อยู่นะ ขอบคุณนะครับแม่โบก็สวัสดีค่ะพี่นิชาภานะ ดวงใจที่ห้าจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ศรีหาค่อยชอบอากาศเย็นเนาะนะครับผมก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดูอุณหภูมินะแต่ว่าอุ่นกว่าเมื่อเช้านะผมแม่โบว่าทักทายยามขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพัชชาด้วยนะขอบคุณนะครับขอให้โชคดีทุกคนค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ชัญญาดาเนาะโชคดีเช่นกันนะครับผมขอบคุณครับพี่วิภาดาวอบอุ่นมากค่ะขอบคุณนะครับสวัสดีมัดรวมเลยนะครับเอาพี่ทวินทักทายเพื่อนๆในห้องนะครับผมนะขอบคุณนะครับแม่โบว่าสวัสดีค่ะสวัสดีกับคุณอภิญญานะครับผมแล้วก็คุณอภิญญาบอกว่าสวัสดีคุณสวัสดีค่ะคุณต้นอ้อน้ำโรงงานน้อยจังเลยนะมีมีแว่วๆมาว่าน้ำ ไม่ว่าง <laughs> น่าจะไปเที่ยวยายน้ำไปเที่ยวอีกแล้วแน่ๆเลยไปเที่ยวไหนเนาะยายน้ำเนาะนะมันกลับมาจากปีใจสิบเจ็ดค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สมใจคุ้มตระกูลขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกๆดวงใจนะโอเคงั้นเป็นฉายาพี่ปานบ้านทุ่งนะผมไม่อ้อมทักทายเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับพี่ปานบ้านทุ่งนะฉายาพี่ปานบ้านทุ่งบอกสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณนัทนรินทิพย์ด้วยนะครับผมไม่อ้อมทักสวัสดีครับสวัสดีพี่นันที่นี่นะพี่นันที่นี่ ไอ้นะป่นป่นมันนี้พี่นันที่ได้ป่นกับสะเดานะป่นกับสะเดานะครับไข่ต้มด้วยดีกับคุณต้นอ้อด้วยครับผมคุณแม่ศรีหาคลุงก็สวัสดีค่ะสวัสดีคุณต้นอ้อน้ำเหนือนะครับหรือสวัสดีคุณยายสุธานะ ใช่ไหมครับน่าจะสวัสดีคุณยายสุธานะคุณยายน่าจะอ่านแล้วคอมเมนต์ผมไปไหนครับเนี่ยให้อยู่ในที่เดิมเนาะ <laughs> ผมจะอ่านได้คอมเมนต์เลื่อนแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะนะครับผมพี่ประภาทักทายแม่อ้อมนะครับผมพี่ประสงค์ทักทายกับน้องนะ <laughs> แซวคุณยายนะแซวคุณยายนะคุณยายนี่ <coughs> นะมีเรื่องตื่นเต้นทุกตลอดเลยนะคุณยายนะ <laughs> พี่ดีทักทายกับพี่นันทินีนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณคุณรัตสยารัตน์ใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจอยู่เมืองไทยหรือเปล่านะ พี่นวรัตน์สวัสดีค่ะสวัสดีกับน้องพัชชาด้วยครับพี่ประภารัตน์จำนงศิลป์ยาพาคนหลายบ้านบอกสวัสดีค่ะคุณรัชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีพี่ประภารัตน์ด้วยนะครับผมนะสวัสดีคุณค่ะคุณรัชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีนะน้องปอนะเมื่อวานเมื่อวานได้ข่าวแว่วๆว่ายายนาไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวไหนเนาะเมื่อวานได้ข่าวว่าเย็นผมเมื่อวานทำไมยายด้วยครับนี่เขาเรียกอะไรมะรุมมะรุมเนาะมะรุมพอดีน้ำแกงส้มผมยังมีอยู่เนาะเดี๋ยวผมได้มะรุมมาผมจะเอามะรุมไปเติมนะในน้ำแกงส้มผมนะ ชอบทานมะรุมเหมือนกันนะแกงส้มมะรุมนะแต่ยังความสวัสดีครับสวัสดีพี่ศรีนวลพุ่มคำสวัสดีครับสวัสดีน้องรัชพงศ์นี่เรียกตัวเองว่าน้องด้วยนะสวัสดีครับอ่านตามคอมเมนต์เนาะสวัสดีพี่ศรีนวลพุ่มคำคุณอภิญญาด้วยนะผมทำขนมน่าทานมากเลยนะผมนะส่วนขนมเทียนไส้หวานหรือไส้เค็มเนาะถ้าถ้าไส้หวานมะพร้าวอ่อนๆไหนอร่อยมาก <laughs> อร่อยมากชอบ อ่านว่าบัณฑิตหรือบันทิตครับบัน ทอนางมันโทนะเขาอ่านไม่แน่ใจนะบัณฑิตกุลหรือบันทิตกุลนะครับผมหนึ่งกระมัง <laughs> ขอบคุณคุณต้นอ้อนะหนึ่งกระมังไม่เยอะนะไม่เยอะนะผมนะขอบคุณนะครับคุณพี่พรนิพาก็ส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆกำลังใจไม่เป็นไรไม่ว่าจะเป็นกี่ดวงตาก็ยินดีมากๆขอบคุณทุกๆดวงตานะฝากดวงใจนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆดวงใจนะครับพี่พี่ประนุชหงเอ็นเท่าเมื่อเช้านะไม่ได้เช็คอุณหภูมิด้วย <laughs> เมื่อเช้าลองเช็คดูสิบสามองศานะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าช่วงเช้าไม่มีลมนะเมื่อเช้าไม่มีลมอากาศเย็นแต่ไม่มีลมนะนั่นนั่นนั่น <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมพี่ประสงค์ อยู่โคราชเนาะแต่ว่าไปอยู่ลพบุรีนะผมผมผมค่ะสวัสดีพี่กองศรีสามาพี่วันบ้านสวนจันทีสวัสดีพี่นันทินีนะครับผมพี่นันทินีสวัสดีแม่อ้อมนะครับผมใกล้เวลาอย่างหรืออย่างน้อยน่าจะยังใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วน่าจะอีกไม่ถึงสิบนาทีนะครับผมสวัสดีครับครับผมขอบคุณพี่ศรีนวลด้วยยินดีมากๆขอบคุณพี่ศรีนวลนะครับแม่ยายน้ำน้องปอสวัสดีแม่โบด้วยยายน้ำก็สวัสดีพี่นันทินีนะครับผมนั้นทำไมถึงส่งดาวไม่ได้เนาะสวัสดีกับพี่จันยานะผมขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับผมนะพี่นันนี่ก็สวัสดีกับ พี่ประนุชหงสาด้วยนะครับผมนะคุณยายสุธาทักทายยายเพิ่งมาถึงบ้าน สิบแปดนาฬิกาจ้าจอบฟังอ๋อขอจอบฟังนะครับอืมขอจอบนี่อืมน่าจอบนี่ไม่ใช่เป็นเครื่องมือนะน่าจะขอจอบ <laughs> จอบไม่ปอกเลยนะผมต้องใช้เวลานานแน่ๆเลยผมปอกผมไม่เคยปอกมะรุมเลยนะครับเนี่ย แม่พี่จันยาสวัสดีพี่พรนิพาด้วยขอฉายาใหม่ค่ะอ๋อฉายาพี่ปานบ้านทุ่งนะผมยินดีต้อนรับผมจำโปรนี้พอขออนุญาตเรียกเป็นพี่ปานบ้านทุ่งนะจำง่ายดีนะคล้องจองคล้องจองด้วยซ้ำแน่ๆเลยคอมเมนต์ผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้นะ คุณค่าคุณรัชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีนะน้องปอนะเมื่อวานเมื่อวานได้ข่าวแว่วๆว่ายายนาไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวไหนเนาะเมื่อวานได้ข่าวว่า